สวัสดีค่ะ วันนี้ปอนจะพามาดูบอนสีตระกูลไก่ที่บ้านปอนมีนะคะ นี่เลยค่ะ ไก่ นี่ไก่สุพรรณนะคะ ก็มีไก่ตัวงามค่ะ แล้วก็ไก่ นี่เลยค่ะ ไก่ราชาวดี อันนี้ไก่สุกสงวนค่ะ นี่เลยนะคะ ไก่ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มีน้องไก่อีกตัวค่ะ ไก่เศรษฐีค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ กัดสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ น้องไก่เศรษฐี นะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ